การจะทำสิ่งใดให้เกิดผลก็ตามที่สำคัญคือสมาธิและอยู่ที่ใจของเราถ้าเชื่อว่าขังก็ต้องขังต้องมีความเชื่อมันสำเร็จด้วยใจหากวิชาที่ศึกษาไปแล้วสมาธิไม่มีกรรมฐานไม่ได้ก็ไม่เกิดความขังความส,สั่งสิทธอะไรพ่อแม่ลำบากหรือเปล่า กลัวพวกเราจะโตมาจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาพ่อแม่ลำบากไหมพ่อแม่รักเราขนาดไหนเหลือบก็ไม่ให้ไตไลก็ไม่ให้ตอมไปไหนก็หอบกุมไปไม่รังเกียจเลยจะขี่รถเยี่ยวรถพ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเราเลยรักเรามาก พ่อแม่รักลูกรักเดือนก็้องว่าท้องฟ้าเนี่ยขาดดาวขาดเดือนไม่ได้จริงไหมพ่อแม่ก็เหมือนกันนันะขาดลูกไม่ได้ดีกว่าลูกไม่ดีกว่าลูกใครจะว่าลูกไม่ดีไม่ได้